สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้มีเรื่องราวการวิเคราะห์ของรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับวันนี้ทางที่นี่ลูกทุ่งนะครับมีศิลปินตัวอย่าง 3 คนที่จะนำมาวิเคราะห์กันให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบว่าแนวโน้มของศิลปินทั้ง 3 คนนี้จะมีสิทธิ์ได้ซีลรางวัลในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็คือนุกธนดลศิลปินค่ายเพลงจากสิงห์มิวสิกเจ้าของเพลงรักหน้าต้าวานคู่ขนานโพสต์สุดท้ายโบกมือบายบายครับที่ล่าสุดเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 ที่โดยปกติแล้วนุกธนดลเองเนี่ยนะครับก็โด่งดังมาจากการเป็นคู่จิ้นกับไปปายโอริโอจนทำให้มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากครับและเรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวโด่งดังไม่เว้นแต่ละวันในช่วงที่ผ่านมาด้วยคาดว่าการโหวตคะแนนจากรางวัลดังกล่าวตัวนุกธนดลเองเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ซีลรางวัลในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับแต่ผลจะออกมาอย่างไรก็คงต้องลุ้นกันในวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับแฟนๆของนุกธนดลก็สามารถที่จะเอาใจช่วยกันต่อไปได้เลยครับมาต่อกันที่หนุ่มตรีชัยนรงค์ศิลปินจากค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์ครับคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเคยเป็นแชมป์รายการศึกวันดวลเพลงถึง 17 สมัยด้วยกันจนทำให้มีแฟนคลับที่ติดตามจำนวนมากและก็งาน meeting ฉลองวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าที่ผ่านมาตรีเองเนี่ยก็ได้มาลัยปีกนกอลังการร่วมล้านบาทจากแม่ๆแฟนคลับจนเป็นภาพไวรัลตามโซเชียลต่างๆมาแล้วครับในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 ครั้งนี้ก็เช่นกันครับตรีเป็นศิลปินอีกคนที่เป็นผู้เข้าชิงรางวัลโดยก็มีคะแนนโหวตไม่ธรรมดาจริงๆครับแต่ก็ต้องมานั่งรอลุ้นกันต่อไปครับเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ว่าในวันประกาศรางวัลวันที่ 29 กันยายนนี้ตรีจะคว้ารางวัลไปหรือไม่นั่นเองครับ ต่อกันที่หนุ่มคนนี้เลยครับศิลปินลูกทุ่งมาแรงครับกับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์คนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเพิ่งจะสละแชมป์จากรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค 200 สมัยและด้วยความที่ไรอัลเนี่ยแข่งขันและอยู่หน้าจอทีวีมานานเป็นเวลาร่วมปีกว่าทำให้มีพ่อยกแม่ยกทั่วทั้งประเทศจำภาพการร้องเพลงลีลาการร้องเพลงต่างๆของไรอัลได้ดีเลยและเป็นที่รักของคนไทยทั้งประเทศในเวลาอันรวดเร็วครับไม่ใช่แค่พ่อพ่อแม่แม่เท่านั้นที่รักไรอัลนะครับแม้กระทั่งเด็กๆก็ยังตามติดตามไรอัลเช่นเดียวกันโดยในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 ในครั้งนี้เนี่ยไรอัลเองก็เป็นหนึ่งในศิลปินตัวเต็งครับที่หลายคนจะจับตามองเป็นอย่างมากเลยว่าจะคว้ารางวัลนี้ไปครองได้มากถึงกี่รางวัลด้วยกันจากคะแนนการโหวตของผู้ชมและก็แฟนคลับทางบ้านในหลายๆช่องทางแต่ถึงอย่างไรครับก็ยังคงต้องติดตามกันในงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 ในวันที่ 29 กันยายนนี้ เรียกว่างานนี้เนี่ยพลาดกันไม่ได้เลยทีเดียวครับ ทั้งนี้นอกจากศิลปินที่เราได้ยกตัวอย่างมาให้ได้ติดตามกันแล้วเนี่ยก็ยังมีเน็ตไอดอลมีศิลปินท่านอื่นๆอีกมากมายเลยที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังและก็มาแรงร่วมเข้าชิงรางวัลในครั้งนี้อีกมากมายครับยังไงก็เอาใจช่วยกันได้ในงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 29 กันยายนนี้นั่นเองครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ